นี้นะครับท่านไหนที่ไม่ค่อยมีอาการปวดหรือว่ากดแล้วไม่ค่อยปวดมากเท่าไหร่ก็หาตำแหน่งที่เราอ่าแล้วก็ไล่ลงไปเรื่อยๆตาม ตามเส้นนะครับเราจะไม่ เราจะไม่โฟกัสตรงตำแหน่งที่เจ็บก่อนนะครับเราจะคลายกล้ามเนื้อรอบๆก่อนนะเราจะไม่โฟกัสตรงตำแหน่งที่เจ็บก่อนนะครับเราจะคลายกล้ามเนื้อรอบๆก่อนนะครับ ปวดข้อเท้าหรือว่าปวดบริเวณฝ่าเท้านะครับมาฝากกันด้วยนะครับเป็นการ รักษาตัวเองเบื้องต้นนะครับเป็นการคลายกล้ามเนื้อเพื่อลดอาการปวดในระยะยาวนะครับเนาะวันนี้ท่านไหนที่มีอาการปวดฝ่าเท้าหรือว่าปวดข้อเท้าอยู่นะครับสามารถทำตามได้เลยนะครับไม่ว่าจะปวดใหม่ๆเลยนะครับเพิ่งปวดมาได้ สองสาม วันอย่างเงี้ยก็สามารถทำตามได้เลยนะครับวันนี้เป็นเทคนิคที่เบาๆซึ่งมีอาการปวดรุนแรงก็สามารถทำตามได้นะครับเนาะโอเค อาอาการปวดข้อเท้านะครับเป็นได้ตั้งแต่เรื่องของ เอ็นฝ่าเท้าอักเสบหรือว่าจมูกฝ่าเท้าอักเสบนะครับหรือว่าเขาเรียกว่า meta metatarsalgia นะครับก็คือเจ็บบริเวณ ร่องระหว่าง นิ้ว นะครับไม่ว่าจะเป็นอันนี้สมมตินี่เป็นนิ้วเท้านะครับอันนี้เป็น ตรงนี้เลยนะครับตรงง่ามนิ้วเราใต้ๆตรงนี้นะครับอันนี้อาการจะปวดค่อนข้างจะรุนแรงอยู่นะครับก็คือบางทีมันอักเสบจากการที่เอ็นอยู่ตรงนี้มันเบียดหรือว่ามันบวมขึ้นมาตรงข้อนะครับแล้วทำให้ไปเบียดข้อที่อยู่บริเวณ ข้อเท้าตรงนี้นะครับแล้วทำให้มีอาการปวดมากนะครับปวดแบบตุ๊บตุ๊บตุ๊บเลยก็มีนะครับเวลายิ่งเราไปนวดหรือว่าไปกดแรงๆนะครับเขาจะยิ่งมีการอักเสบแล้วก็บวมมากขึ้นแล้วก็ปวดมากขึ้นได้นะครับถ้าเรากดหรือว่านวดคลายแรงเกินไปนะครับรวมไปถึงเอ็นฝ่าเท้าอักเสบก็คือบริเวณส้นเท้านะครับเนาะประมาณนี้นะครับเกิดอะไรขึ้นไหมครับพี่
ประมาณนั้นได้ครับ
โอเค <laughs> อ่ะประมาณนี้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับที่เรามาฝากกันวันนี้ก็คือเรื่องของการปวดฝ่าเท้านะครับ ข้อเท้าตรงจมูกเท้าหรือว่ารวมไปถึงตรงส้นเท้านะครับสามารถใช้เทคนิคเดียวกันได้ในการคลายกล้ามเนื้อเพื่อลดอาการปวดเบื้องต้นนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ทำให้หายขาดเลยตอนนั้นนะครับเนาะอาจจะต้องร่วมจากการรักษาอื่นๆร่วมด้วยนะครับเช่นการ ดูเรื่องของลักษณะรองเท้าที่เราสวมใส่อยู่นะครับการยืนการเดินลักษณะการ รองเท้าที่สวมใส่นะครับรวมไปถึงการใช้งานในระหว่างวันนะครับยืนเยอะเดินนานอะไรพวกนี้นะครับยืนนานเดินเยอะนะครับพวกนี้ก็จะทำให้มีอาการกระตุ้นเพื่อลดกระตุ้นเพื่อมีอาการปวดมากขึ้นได้เหมือนกันนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรามีอาการปวดที่บริเวณฝ่าเท้าเมื่อไหร่นะครับถ้าพอจะลดโหลดให้ข้อเท้าข้างนั้นได้เราก็ควรทำนะครับในช่วงแรกที่มีการอักเสบเพราะว่าเป็นเท้าเมื่อไหร่อาการ หายจะหายอยู่แต่ว่าค่อนข้างจะหายค่อนข้างจะช้าเพราะว่าหนึ่งคือเรายังต้องเดินลงน้ำหนักขาข้างนั้นอยู่เป็นประจำนะครับบางท่านต้องเดินทำงานทั้งวันนะครับบางท่านรองเท้าที่ใส่ไม่ค่อยดีเลยนะครับเนาะพวกนี้ก็ทำให้มีอาการปวดได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ท่าที่เราเอามาฝากกันก็จะเป็นท่านอกจากท่าคลายบริหารจากรอบที่แล้วนะครับวันนี้ก็จะเป็นการคลายกล้ามเนื้อเพื่อลดอาการปวดแล้วก็ลดอาการตึงของ ข้อเท้าบริเวณนั้นอยู่นะครับถ้าไหนที่มีอาการอยู่นะครับลองทำตามดูได้นะครับวันนี้จะทำด้วยตัวเองนะครับเนาะนวดตัวเองนี่แหละนะครับอ่ะมาเดี๋ยวเริ่มกันเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับขออนุญาต อ่าโชว์เท้านิดนึงนะครับเดี๋ยวขออนุญาตอ๋อวันนี้อุปกรณ์ที่เราจะใช้นะครับถ้าท่านไหนมีเป็นยานวดก็ใช้ยาเป็นยานวดก็ได้นะครับเนาะแต่ว่าในกรณีนี้จะเป็นใช้เป็นพวก baby oil นะครับนิดหน่อยนะครับแล้วก็ อ่าท่านไหนที่เป็นลูกบอลแข็งๆนะครับหรือหาไม่ได้หาเป็น เป็นขวดแก้วแข็งๆก็ได้ครับ เนาะที่เหยียบแล้วมันไม่แตกสามารถรับน้ำหนักเราได้นะครับดัมเบลกลมๆยาวๆก็ได้นะครับเนาะเราจะใช้กันหรือเป็นลูกเทนนิสก็ได้นะครับที่เราจะใช้กันวันนี้นะครับผมโอเคครับผม อ่ะเดี๋ยวเราพี่ขออนุญาตขยับเข้ามาเลยครับผมเดี๋ยวขออนุญาตนั่งก่อน คึบ โอเคขออนุญาตโชว์ ตารางเท้านิดนึงนะครับทีนี้นะครับวิธีการแรกเลยเวลาคลายนะครับเราก็จะใช้น้ำมัน นิดหน่อย นะครับหรือว่าน้ำมันพวก อ่าเป็นยานวดก็ได้นะครับหรือว่าท่านไหนไม่มียาก็ กดเอาก็ได้นะครับเฉยๆนี่แหละนะครับจากนั้นก็ชโลมก่อน นะครับ เพราะอันแรกก็คือกดนะครับวิธีนี้เวลาเราจะคลายกล้ามเนื้อเนี่ยนะครับจะเป็นจะมีกล้ามเนื้อมัดหนึ่งที่สำคัญมากสำหรับที่เป็นข้อเท้านะครับก็คือกล้ามเนื้อบริเวณข้างแข้งตรงนี้นะครับถ้าไหนที่เดินเยอะๆยืนนานๆลอง ลองคลำดูนะครับตำแหน่งของเขาคือจะเป็นอันนี้จะเป็นกระดูกหน้าแข้ง นะครับก็คือตรงนี้ นะครับแล้วก็เป็นเยื้องเข้ามาด้านในตรงนี้นะครับลองกดกดดูปุ๊บพอกดปุ๊บจะมีอาการปวดหน่วงๆเข้าไปที่ ข้อข้อเท้านะครับลงมาบริเวณข้อเท้าหรือว่าลงไปเข้าไปในลึกๆของ กระดูกต้นขาเลยนะครับแถวนี้เลยนะครับเนาะอันแรกเลยคือที่เราจะคลายก็คือตัวนี้แหละนะครับก็คือการค่อยๆกดนะครับโดยใช้นิ้วโป้งก็ได้ครับค่อยๆลูบลง นะครับถูแบบนี้ นะครับ ถ้ามันปวดมากเราก็กดลงนิดนึงแล้วก็เอาแค่หน่วงๆนิดหน่อยนะครับแล้วก็ค่อยๆขยับ นะครับแบบนี้เลยเนาะแล้วก็ค่อยๆ ค่อยๆคลึงนะครับ แบบนี้ลงมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ไล่ๆลงมาตาม ขอบกระดูกนะครับอ่าโอเคแล้วก็ลงมาเรื่อยๆนะครับ นี้นะครับถ้าไหนที่ไม่ค่อยมีอาการปวดหรือว่ากดแล้วไม่ค่อยปวดมากเท่าไหร่ก็หาตำแหน่งที่เรา กดแล้วมันมีอาการหน่วงๆร้าวมาที่บริเวณข้อเท้านะครับ เนาะอ่ะสมมติว่าอย่างผมเขาเจออยู่บริเวณแถวๆนี้นะครับจากนั้นเราก็ค่อยๆกดลงไปช้าๆกดค้างพอให้มีอาการ หน่วงๆนิดนึงนะครับแล้วก็ค้างไว้ประมาณสิบวินาทีนะครับก็นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแล้วเราก็ค่อยๆปล่อย นะครับก็กดใหม่อีกรอบหนึ่ง ก็นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแล้วก็ ผ่อนนะครับอ่ะอีกครั้งหนึ่งนะครับกดเหมือนเดิมเลยกดที่ตำแหน่งเดิม ค้างไว้สิบวินาทีนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเคนะครับจากนั้นนะครับขออนุญาตนิดนึงนะครับ วันนี้ <laughs> ก็คือ ตรงฝ่าเท้าเรานะครับถ้าบริเวณตำแหน่งที่มีอาการปวดเขียนได้ไหมเนี่ยก็คือบริเวณส่วนใหญ่ก็จะเป็นบริเวณนี้นะครับหรือว่าบางท่านก็จะเป็นบริเวณที่อยู่ระหว่าง ง่ามนิ้วบางท่านตรงเป็นตรงนี้บางท่านก็จะเป็นแถวนี้นะครับซึ่งมันจะเป็นจุดที่มันเป็นจุดลงน้ำหนักของเท้าเรานะครับซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็จะเป็นจากการที่กล้ามเนื้อบริเวณใต้ฝ่าเท้าเราเนี่ยมันเขาตึงมากแล้วเราเดินเยอะๆเป็นการลงน้ำหนักนะครับบางท่านท่านไหนที่เป็นลักษณะของเท้าแบนเท้าแบนคือไม่มีอุ้งเท้าเลยก็คือแบนตรงไปเลยนะครับจะมีอาการปวดได้ง่ายกว่าท่านที่มีอุ้งเท้าปกตินะครับก็คือเป็นเว้าตรงนี้นิดนึงเวลาที่เรายืนนะครับเนาะโอเคทีนี้เวลาการคลายกล้ามเนื้อมัดนี้นะครับแล้วก็ถ้ายังมีอาการปวดรุนแรงแค่แบบแตะอย่างเงี้ยแล้วมีอาการเจ็บนะครับเราจะไม่กดคลึงบริเวณที่มีอาการเจ็บนะครับเราจะค่อยๆลูบบริเวณโครงสร้างรอบๆให้เขาคลายตัวลงเองนะครับอันแรกคือเมื่อกี้เรายังมีน้ำมันเหลืออยู่มันก็จะยังเลื่อนๆอยู่นะครับเนาะวิธีการก็คือตามสันขอบ ฝ่าเท้าเรานะครับใช้เป็น บริเวณนิ้วโป้งเรานี่แหละนะครับวางปุ๊บแล้วก็ใช้อีกข้างหนึ่ง ตัวเป็นตัวกดฟิกเพื่อไม่ให้ลื่นไปลื่นมาแล้วเราก็ค่อยๆลูด นะครับแบบนี้เลยนะครับลงไปแบบนี้ นะครับ ถ้ามีเวลาว่างก็สักสิบสโตรกก็ได้นะครับก็คือทำลงไปแบบนี้ ตามตามขอบรองเท้าส้นฝ่าเท้าเราไปเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ อ่าแล้วก็ไล่ลงไปเรื่อยๆตาม ตามเส้นนะครับเราจะไม่ เราจะไม่โฟกัสตรงตำแหน่งที่เจ็บก่อนนะครับเราจะคลายกล้ามเนื้อรอบๆก่อนนะครับ ก็คือค่อยๆกดลง ลูบลงแบบนี้ นะครับ กดลงไปนิดนึงแล้วก็ไถไปอย่างนี้เลยครับ ลูบไปอย่างนี้เลยนะครับ อย่างนี้เลยนะอย่างนี้เลยครับ อ่าไปมาประมาณสัก สิบครั้งสิบรอบนะครับหรือว่าจนกว่าจะรู้สึกว่าเออเราเรากดแล้วลูบไปแล้วมันสบายขึ้นมันไม่ค่อยเจ็บจี๊ดๆหน่วงๆเหมือนตอนแรกที่เรากดคลายนะครับก็ถือว่าเป็นการใช้ได้นะครับแล้วเราค่อยมาเริ่มโฟกัสตำแหน่งที่มีอาการเจ็บก็คือ ลายกล้ามเนื้อจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วเราก็วางขวางเลยแล้วเราก็ค่อยๆหมุนเป็นวงกลมแบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะค่อยๆ คลึงแบบนี้ก็ได้นะครับ รอบๆเนาะแต่ตอนที่กดนวดเนี่ยก็คือจะไม่ให้กดแล้วเจ็บนะครับเอาแค่เริ่มมีอาการหน่วงๆนิดเดียวแล้วเราก็ค่อยๆ ขยับไปขยับมาแบบนี้ค่อยๆคลึง นะครับ ไปสักพักหนึ่ง ถ้ามีเวลาก็สักประมาณหนึ่งนาทีนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยหนึ่งนาที นาทีหนึ่งเนี่ยอย่างเงี้ยไปมานะครับแล้วก็หมุน นี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นแบบนี้ก็ได้ โอเคนะครับ ประมาณนี้เนาะแล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งก็คือตรงนี้ที่เราบอกกันนะครับ แต่ว่าตำแหน่งนี้จะไม่แนะนำให้ไปกดไปคลึงอะไรเยอะนะครับ เพราะว่าถ้าเรายิ่งไปกดไป กระตุ้นเขาเยอะมันจะยิ่งอักเสบแล้วก็ปวดมากกว่าเดิมนะครับ ส่วนใหญ่ตรงนี้อาจจะต้องใช้ยาพวกเรื่องของจำเป็นที่เป็นพวกยาลดแก้อักเสบร่วมด้วยก็ได้นะครับ บางทีไปหาคุณหมอคุณหมอก็จะให้มาด้วยนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็น ลักษณะเวลามันเราเดินเยอะๆแล้วมันอักเสบมากๆนะครับ หรือว่าท่านไหนไม่มีก็เป็นการใช้การประคบเย็นหรือว่าเป็นน้ำแข็งเป็นไอมัสซาจก็ได้นะครับ น้ำแข็งลูบ ถูฝ่าเท้านี่แหละครับ ถูไปถูมา ถ้ามีอาการปวดรุนแรงแบบว่าปวดแรงคือแบบไหนคือกดแค่แตะ แล้วเจ็บแป๊บเลยนะ อันนั้นคือยังเป็นแบบ ระยะเฉียบพลันอยู่นะครับ หรือว่าระยะอักเสบรุนแรงอยู่นะครับ ก็จะเป็นใช้เป็นน้ำแข็งน้ำเย็นประคบไปก่อนนะครับ แต่ว่าท่านไหนที่แบบว่า เดินได้อยู่แต่ว่าพอมากดปุ๊บค่อยเจ็บอย่างเงี้ยค่อยเป็นการ ลง ดีเทลก็คือการ คลึงการขยะคลายอะไรพวกนี้นะครับ วันนี้ขออนุญาตนะครับ เป็นเท้านะครับผมเนาะก็คือการลูบค่อยๆแบบนี้นะครับ อันนี้ค่อยๆลูบนะครับ เราจะไม่กดจนเจ็บนะครับ เราจะลูบเป็น ผ่านผิวหนังไปเฉยๆอย่างนี้นะครับ ค่อยๆขยับ ขึ้นลงแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปด้านซ้ายด้านขวา แบบนี้ นะครับ เนาะถ้ามีเวลาอย่างที่บอกนะครับหนึ่งนาทีนะครับ คลึงไปสักพักหนึ่งกล้ามเนื้อเขาจะคลายตัวลงเองครับหนึ่งนาทีเนาะเราจะไม่ต้องไปกดกดอะไรเยอะนะครับ เพราะว่ายิ่งกดก็ยิ่งเกร็งพอยิ่งเกร็งก็ยิ่งตึงแล้วก็ปวด นะครับ เราจะค่อยๆขยับ ให้เขาค่อยๆคลายตัวลง นะครับ แบบนี้เนาะจากนั้นนะครับเราก็ขยับเท้านิดนึงคือการฟิกนะครับ แล้วก็กด กดข้อเท้าข้อนิ้วเราลงแบบนี้ แล้วเราก็ขยับขึ้นนะครับ มันจะเป็นข้อต่อระหว่างกระดูกตัวเล็กๆตรงนี้ตามนี้นะครับ แล้วเราก็ค่อยๆกด กดแล้วก็ขยุ่มเข้าแบบนี้นะครับ กด ให้เขาแบบนี้ แล้วเราก็ค่อยๆขยับออก แล้วก็ กดแล้วก็ขยับ กดแล้วก็ขยับ แบบนี้นะครับ ค่อยๆไล่ลงมาตาม แกนกลาง แนวเส้นกลางของฝ่าเท้านะครับ ค่อยๆไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ จนถึงแนวส้นเท้าตรงนี้เลย นะครับ แล้วเราก็ไล่ขึ้นเหมือนเดิม นะแบบนี้ นะครับ โอเคไหมครับ นี่พอได้แบบนี้ปุ๊บเราเราก็ค่อยๆมาไล่ตรงตำแหน่งข้อเท้าอีกรอบหนึ่งนะครับ ตรงนี้แถวๆนี้ นะครับ อ่าเมื่อเสร็จแล้วปุ๊บประมาณนี้เราคลายได้ระดับหนึ่งเราก็ไปเรื่องของ การใช้เป็น ลูกบอลนะครับ สุดท้ายนะครับ ก็คือเป็นลูกลูกเทนนิสก็ได้นะครับ หรือท่านไหนที่หา ลูกเทนนิสไม่เจอเป็นเป็นกะลาก็ได้นะครับ จริงๆแล้ว <laughs> นะครับเนาะหรือไม่ก็จะเป็นขวดขวดแก้วขวดขวดเหล้าขวดเบียร์ก็ได้ครับ ที่เป็นหนาๆหน่อยนะครับ โอเคอ่ะมาสุดท้ายนิดนึงวางลงไปข้างล่างแบบนี้นะครับ ขออนุญาตนิดนึง นะครับอึ๊บแล้วก็หาตำแหน่งที่เราเจ็บก่อนอ่าวิ่ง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  อ๋อมันเลื่อนพี่ยืมผ้าหน่อยครับ <laughs> ก็คือวิ่งอย่างนี้นะครับ ก็คือเท้าเรากดไว้เลย นะครับ แล้วเราก็ค่อยๆคลึง นะครับคือคือเป็นเป็นแนว ไปตรงแบบนี้นะครับตรงนี้แล้วก็ ด้านข้างนะครับโอเคครับครับพี่ ขออนุญาตใช้ผ้านิดนึงมันลื่น แล้วน่าจะใช้อันนี้ก่อนเนาะ <laughs> โอเคอ่ะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เหยียบเลยนะครับหรือจะเป็นนั่งนั่งนั่งอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วเราก็ ค่อยๆถู นะครับแล้วเราก็ค่อยๆมาอย่างนี้ นะครับขยับมาอย่างนี้เลย ขึ้นลงนะครับแล้วก็เหน็บนิดนึงเหน็บ ก็คือลงน้ำหนักเข้าไปนิดนึงพอมีอาการนะครับแล้วเราก็ค่อยๆอย่างนี้ นะครับไปเรื่อยๆแบบนี้ นะครับ ด้านข้างนิดนึง แบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าด้านใน นะครับก็เฉียง แล้วก็คลึงไปเรื่อยๆแบบนี้สักพักหนึ่งถ้าไหนที่เป็นกะลาก็กะลาวางอยู่เฉยๆนะครับแล้วเราก็ค่อยๆกด ย้ำแบบนี้ก็ได้ครับ แล้วเราก็ค่อยๆขยับ นี่แบบนี้นะครับเนาะถ้าไหนที่เจ็บบริเวณแถวๆนี้ก็ค่อยๆขยุมนิดนึงก็ได้ครับแล้วเราก็ค่อยๆหมุนคลึงแบบนี้ นะครับจิกเท้านิดนึงแล้วเราก็ค่อยๆหมุน แต่เอาเท่าที่ไหวนะครับส่วนมากจะเจ็บมากจนกดลงน้ำหนักไม่ได้แค่แตะบางทีก็เจ็บแหละ แบบนี้นะครับก็เป็นลองเป็นแบบวิธีแรกก็ได้นะครับ โอเคก็จะประมาณนี้แล้วก็เฉียงไปด้านข้างแบบนี้นะครับ เนาะแล้วก็กดแล้วก็หมุนหมุนหมุน ไปด้านข้างนะครับ ไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆอย่างนี้ นี่โอเคนะครับที่เหลือก็นอกนั้นก็จะเป็นการพวกบริหาร ส้นเท้าฝ่าเท้านะครับเช่นการจิกผ้าการขยุมการ อะไรพวกนี้ นะครับหลังจากที่เราอาการปวดดีขึ้นแล้วนะครับจากการที่เราสอนไปรอบที่แล้วนะครับโอเคครับผมขอบคุณครับ <laughs> วันนี้ขออนุญาตโชว์เท้านิดนึงนะครับก็จะประมาณนี้ครับในการคลายกล้ามเนื้อบริเวณข้อเท้าแล้วก็ฝ่าเท้าที่เรามีอาการปวดนะครับถ้าไหนที่มีอาการอยู่หรือว่า ปวดบริเวณข้อเท้าเยอะๆนะครับเดินเยอะๆยืนนานๆลอง ทำดูนะครับแล้วจะช่วยได้เยอะมากนะครับส่วนท่าไหนที่ยังมีอาการอย่างที่บอกไปตอนแรกคือแค่แตะแตะแล้วมีอาการเจ็บหรือว่ามีอาการปวดรุนแรงนะครับเนาะแนะนำว่าอย่าเพิ่งไปกดไปคึงสะกิดอะไรเยอะนะครับแค่แค่ลูบๆแค่ขยับคึงๆเบาๆให้เขาลดอาการบวมลงแล้วเราก็ใช้เป็นเรื่องของการประคบร้อนประคบเย็นนะครับการยืดกล้ามเนื้อบริเวณน่องเพื่อให้อาการตึงของน่องเนี่ยไม่ไปล้างบริเวณที่มีอาการเจ็บที่บริเวณฝ่าเท้าก็ช่วยได้แล้วนะครับนอกนั้นก็จะเป็นการ บริหารกล้ามเนื้อบริหารกล้ามเนื้อข้อเท้านะครับการฝึกการทรงตัวหรือว่ารวมไปถึงการฝึกต่างๆของข้อเท้านะครับเนาะพวกนี้ก็จะเป็น step ต่อๆไปในการรักษาเมื่อเราอาการปวดเราดีขึ้นอาการปวดเราหายไปแล้วหรือว่าเราป้องกันเพื่อให้ไม่กลับมาเป็นซ้ำนะครับใน อี พี ต่อไปเนาะใน อี พี นี้ก็หลังจากเรานวดเสร็จก็จะเป็นลงประคบเย็นหรือประคบอุ่นสุดท้ายก็ได้นะครับเป็นแช่น้ำอุ่นก็ได้แต่ว่าน้ำอุ่นให้ระวังนิดนึงก็คือเรื่องของท่านไหนที่มีแผลหรือว่าการรับรู้ความรู้สึกที่ปลายเท้ามีอาการมีปัญหาเนี่ยไม่ควร ควรเช็คดูดีๆก่อนนะครับแล้วค่อยเรามีการแช่นะครับผมเนาะประมาณนี้นะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการจะมา ปรึกษาหรือว่ารับรับการรักษาทางกายภาพนะครับของบัณฑิตคลินิกเนี่ยมีสองสาขานะครับอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็คือสาขาวารินชำราบแล้วก็สาขาพิบูลมังสาหารนะครับเนาะในกรุงเทพและปริมณฑลตอนนี้มีเรื่องของเป็น เขาเรียกว่าอะไร partner ไหมครับประมาณนี้นะครับเป็นนักกายภาพที่แต่ว่าตอนที่อยู่ที่กรุงเทพเนี่ยจะเป็นรับเป็นรับทำที่บ้านนะครับผมเนาะก็จะประมาณนี้ครับสำหรับท่านไหนที่ลองทำตามแล้วมีอาการยังไงบ้างลองพิมพ์มา ได้นะครับในใต้ลิงก์ที่กำลังไลฟ์อยู่ตอนนี้นี่แหละนะครับจะได้มีการตอบคำถามต่อได้นะครับท่านไหนทำแล้วมีอาการยังไงก็ลองมาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับผมสวัสดีครับ
หากท่านชื่นชอบวิธีการไลฟ์สอนรักษาให้ตรงจุดกับบัณฑิตแบบนี้สามารถกดไลค์กดติดตามพวกเราได้ใน Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับและอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องของพวกเราด้วยนะครับชื่อเดียวกันเลยส่วนถ้าท่านสนใจอยากจะปรึกษาปัญหาสุขภาพสามารถ ไลน์เข้ามาได้ที่ ไลน์ โอ เอ ของเรานะครับ แอทบัณฑิตคลินิกครับ แอท บี ยู เอ็น ดี ไอ ที ซี แอล ไอ เอ็น ไอ ซี ครับ แอท บี ยู เอ็น ดี ไอ ที ซี แอล ไอ เอ็น ไอ ซี ครับส่วนถ้าท่านต้องการรักษาแบบกายภาพบำบัดสามารถโทรมาได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด สามารถนัดหมายจองคิวล่วงหน้าได้กับบัณฑิตกายภาพบำบัดทั้งสองสาขานะครับแล้วพบกันไลฟ์หน้าสวัสดีครับ